ICU Anime สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีชุดใหม่นะครับสำหรับเจ้า Thai Dinosaur King นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่แบบ เรียกได้ว่าเป็นการขึ้นภาคใหม่เลยนะครับสำหรับDinotector Showdown นะครับก็ ทบทวนกันอีกนิดนึงดีกว่าว่าก่อนหน้านี้เรามีอะไรกันมาบ้างนะครับดูสิ มีตั้งแต่ Starter Set 1 นะครับ Base Set 1 2 3 Colossal Team Battle Alpha Dinosaur Attack หรือจะเป็นชุดก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเป็นเจ้าไดโนเสาร์แห่งความมืดนะครับ ก็ Black Dinosaur Rampage นะครับ ก็ใครที่แบบชื่นชอบไดโนเสาร์ในรูปแบบต่างๆ ความสามารถต่างๆ ที่ค่อยพัฒนามาเรื่อยๆ ใครที่ยังตามเก็บไม่ครบอย่าลืมนะครับ ไปเก็บกันมาให้ครบเลย แล้วก็อันนี้ครับชุดใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นDinotector Showdown นะครับ ก็ไดโนเสาร์ที่มีพลังเพิ่มมากขึ้นนะครับ เขาบอกกันมาว่า ภาคนี้ มีการไปตามล่านะครับ สลัดอวกาศด้วย แล้วก็ ไดโนเสาร์ของเราจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นได้รับพลังพิเศษใหม่นะครับ เหมือนการสวมเกราะเข้ามานะครับ ก็มีความสามารถพิเศษใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาดูกันที่กล่องที่เป็นเจ้าริวตานก่อนดีกว่านะครับ จริงๆก็ออกมาได้สักพักใหญ่แล้วนะฮะ แต่ก็ว่าจะเพิ่งจอว่าง ทยอยทยอยรีวิวนะครับ ก็ไม่เป็นไรใครที่ยังไม่แบบว่าเฮ้ยยังไม่มีชุดนี้เลยนะครับ ก็ลองดูนะว่าการ์ดคร่าวๆในกล่องเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปซื้อกันมาเล่นอยากให้เก็บครบทุกชุดเพราะว่าราคาไม่แพงเลยนะฮะ ก็ในกล่องนี้นะครับก็มีการ์ดทั้งหมด 45 ใบเลยก็ basic ในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีประมาณนี้นะก็มีไดโนเสาร์22 ตัวนะครับ มี skill 3 ใบ มี super skill 9 ใบนะครับ แล้วก็การ์ดตัวละครด้วยกันถึง 5 ใบ แล้วก็ special ไดโนเสาร์6ตัว หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยทำไมมันมีspecial ไดโนเสาร์เยอะนะครับ หรือว่ามี super skill เนี่ยมาแค่ 3 ใบ หรือว่ามันจะแบ่งยังไงนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันดีครับ ส่วนใหญ่ 1 กล่องนะครับ ก็จะแบ่งมาเป็น 3 ท่านะครับ อย่างชุดนี้ก็จะมีธาตุสายฟ้าธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ ธาตุดิน ก็ โอเคนะ ผมลองดู skill คร่าวๆของการ์ดที่มาในชุดนี้ค่อนข้าง น่าเล่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ อย่างไดโนเสาร์ที่เป็นงาบุเงี้ยตัวเอกของเรานะครับ ก็มีร่างที่เป็นไดโนเทคเตอร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดู หน้าตาเจ้า งาบุ นี่นะฮะ ก็งาบุก็จะมีร่าง Special Dinosaur เนอะก็รู้กันดีอยู่แล้ว แล้วมันก็จะปรับมาเป็น Battle Mode นะครับ แต่สำหรับชุดนี้ครับ มีการ์ดมาใหม่ ก็เป็นร่างนี่เป็นตัวหน้ากล่องด้วยนะครับ เป็นร่าง Dinotector นะครับ งาบุ Dinotector นะครับ ก็ จะเขาเรียกว่า จะมีพลังเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ co กับ super skill ที่มีชื่อว่า Ultimate นะครับ ก็ทำให้พลังเนี่ยจากเดิมที่มันบวก 500 จะกลายเป็น1,000อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นความสามารถพิเศษที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับ เจ้า part ที่เป็น Dinotector นะครับ ก็ ชุดนี้หลักๆก็จะมีตัวละคร 5 ตัว คุ้นหน้าคุ้นตากันบางตัวและก็จะมีแบบ ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในภาคสลัดอวกาศนะครับ นี่สองตัวนี้สองตัวนี้ เดี๋ยวเราดูกันที่ไดโนเสาร์ธาตุสายฟ้าก่อนดีกว่านะครับ ก็เจ้าคู่นี้แหละ ขออนุญาตแนะนำเป็นแค่เจ้าตัวท็อปของเรานะครับ ก็เป็นงาบุเนอะกับร่าง เขาเรียกว่า Dinotector โอเค เจ้างาบุนะครับ ก็ดูตัวที่ด้านซ้ายก่อนนะฮะ ด้านซ้ายของเราเขาบอกไว้ว่าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ ร่างเริ่มต้นใครที่เล่นร่าง Battle Mode มาก่อนนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนอะรู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือสามารถ Dino Slash เพื่อวาง Battle Mode ทับการ์ดนี้ได้นะครับ อย่าลืมใครที่เล่น Battle Mode ก็ใส่มาในชุดการ์ดนี้ได้นะครับ ก็เพิ่มเข้าไป ไม่ว่าจะจั่วเจอร่าง Battle Mode ก็เอามาวางทับเล่น Battle Mode ไปก่อน หรือจะ เอา มารอนะครับร่างที่เป็น Dinotector ใบขวานะครับ ก็ใส่มาได้นะครับ แต่ก็ดูจังหวะการลงด้วยนะครับว่าช่วงไหนที่จะเหมาะหรือใครจะแบบเฮ้ยเบื่อละ Battle Mode เล่น Dinotector เลยก็อัดมาเลยครับ ก็ถ้าซื้อ 3 กล่องเนอะก็จะได้ชุดการ์ดสายฟ้าล้วนเลย ก็จะได้ครบนั่นแหละ3ธาตุก็คือสายฟ้าดินแล้วก็น้ำนะครับ ก็สามารถจะได้3 deck แบ่งกันกับเพื่อนๆเลยเล่นกันได้นะครับ ก็ ส่วนเอฟเฟกที่2นี่แหละสำคัญเลยนะครับ ของเจ้างาบุในชุดนี้ เขาบอกไว้ว่านะครับ เมื่อเรามี turn counter นะครับ อยู่ที่ 4 หรือมากกว่านะครับ เราสามารถ Dino Slash งาบุร่าง Dinotector ที่เป็นใบขวานะครับ ลงมาได้ ซึ่งพลังนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก 700 ก็เป็น 2,000 อาจจะไม่ได้แตกต่างจากร่าง Battle Mode มากนักนะครับ แต่ทีนี้เอฟเฟกที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือ 1 สามารถใช้ super skill นะครับธาตุสายฟ้าได้ทุกสัญลักษณ์ไม่ต้องมาเซ็งเลยว่าจะเฮ้ยค้อนกรรไกรกระดาษเลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะ ส่วนเอฟเฟกที่ 2 เขาบอกไว้ว่า super skill ที่ มีชื่อว่า Ultimate นะครับ จากเดิมนะครับที่เพิ่มพลังนะครับ ก็จะเพิ่มพลังให้กับเจ้า Dinotector ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าสนใจมากๆ ก็คือ skill นี่ เห็นไหมครับ skill ตัวนี้ก็มีชื่อว่า Ultimate อยู่แล้วใช่ไหมจากเดิมที่มันจะบวก 500 นะครับ ถ้าเราใช้กับไดโนเสาร์ที่เป็นเจ้างาบูร่าง Dinotector จาก 500 จะกลายเป็น 1,000 นะครับ แล้วก็เอฟเฟก ในการ์ดใบนี้นะครับ ที่เป็นของเจ้างาบุ Dinotector เองเขาก็บอกไว้ว่าเมื่อไดโนเสาร์นี้ใช้ super skill ที่มีชื่อ Ultimate นะครับไดโนเสาร์ตัวนี้ Power จะบวก 500 จนจบการต่อสู้ ลองคำนวณง่ายๆนะสมมติว่าไดโนเสาร์ตัวนี้ เจ้างาบุร่าง Dinotector นะครับ สวม skill นี้เข้าไปครับปั๊บ เอฟเฟกเกิดคือบวก 500 ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ มันจะได้บวกเพิ่มอีก 500 เพราะเราใช้คู่กับเจ้างาบูร่าง Dinotector พอสวม super skill ปุ๊บ เอฟเฟกในการ์ดของเจ้างาบูร่าง Dinotector เกิด บวกเพิ่มอีกนะครับ อีก 500 นะครับ จาก 2,000 บวก 1,000 และบวกอีก 500 ก็เป็น 3,500 ก็โอ้โห พลังก็ทวีคูณขึ้นมาเลยนะครับสำหรับร่างที่เป็น Dinotector ก็เหมือนการสวมเกราะเพิ่มขึ้นมา น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ ไม่ได้มีแค่งาบุนะครับ ที่มีร่าง Dinotector ตัวเดียว ชุดนี้ยังมีฝั่งของ ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ธาตุน้ำก่อนแล้วกัน เจ้าสไปโน ก่อนหน้านี้อาจจะคุ้นกันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสไปโนหรือว่าจะเป็นเจ้าไซคานะครับ ก็เป็นตัวละครเป็นไดโนเสาร์แถวหน้าที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนะก็มีร่างใหม่ๆด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ เจ้าสไปโนของเรานะครับ เอฟเฟกก็จะเหมือนคล้ายๆกับงาบุก็คือมีร่าง Special Dinosaur นะครับ ที่เป็นเลเวล1ก็คือสามารถวาง Battle Mode ได้นะครับ ตอนนี้คือตัวขวานะ แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 ก็คือ พอ turn counter ที่ 4 เราก็สามารถนะครับที่จะ Dino Slash เจ้าสไปโนที่เป็นร่าง Dinotector มาได้นะครับ ซึ่งเอฟเฟกของเจ้า Dinotector ก็น่าสนใจ เอฟเฟกแรกก็ basic ครับไดโนเสาร์นี้สามารถใช้ super skill นะครับธาตุน้ำได้ทุกสัญลักษณ์ ซึ่งคล้ายคลึงกับในส่วนที่เป็นของร่างเจ้างาบุอยู่แล้วเนอะ แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 นะครับ เขาบอกไว้ว่าเมื่อไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับใช้ super skill ที่มีชื่อว่า Ultimate นะครับ เมื่อจบการต่อสู้เราจะได้จั่วการ์ด1ใบ สังเกตได้ว่าถ้าเป็นธาตุน้ำก็จะเป็นเน้นการจั่วการ์ดนะครับ ก็เอฟเฟกที่เพิ่มขึ้นมาเมื่อสวม super skill ที่เป็น Ultimate ลองไปดูในกล่องนี้นะ มี skill support ทั้ง 3 ธาตุที่กล่าวมาด้วยนะครับ ก็เจ๋งมากๆ อย่างงาบุตัวเมื่อกี้ก็จะเป็น power บวกขึ้นมานะครับ ถัดมากันที่ธาตุดินกันบ้างนะครับ เจ้า ไซคานะครับ ใครที่ชอบความอึก ถึกทนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง ไดโนเสาร์ที่ หลายคนนิยมจัด deck ไปแข่งมากๆเลยทีเดียว ก็ ตัวนี้นะครับ ดูกันที่ไซคาร่าง Special Dinosaur ก่อนเนอะก็มี2เอฟเฟกเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คือเอฟเฟกแรกก็คือสามารถลงร่าง Battle Mode ทับการ์ดใบนี้ได้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 ก็คือพอ turn counter ครบ 4 หรือมากกว่านะครับ ก็สามารถ Dino Slash เพื่อจะลงเจ้า Dinotector ร่างไซคานะครับ ลงมาได้เลย มี2เอฟเฟกเหมือนกันเอฟเฟกแรกก็คือสามารถใช้ super skill นะครับ ได้ทุกสัญลักษณ์เลย ก็ ที่เป็นธาตุดินนะ ได้ทุกสัญลักษณ์ไม่ต้องมาแยกแยะ ช่วงหลังๆเนี่ยสามารถเล่นได้สบายแล้วไม่เหมือนกับช่วงแรกๆที่แบบอาจจะต้องมา fix ว่าสัญลักษณ์อะไรลงกับอะไรนะครับ พอมาเป็นแบบ มันคือการพัฒนาของการ์ดในยุคต่างๆ ในรุ่นต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็น่าสนใจมากๆเอฟเฟกที่ 2 นะครับ เขาบอกว่า ร่าง Dinotector ของไซคานะครับ เมื่อไดโนเสาร์นี้นะครับใช้ super skill ที่มีชื่อว่า Ultimate นะครับเมื่อจบการต่อสู้คู่แข่งจะเสียพลังชีวิตเพิ่มอีก1หน่วยตุบตับบวกเพิ่มอีก1หน่วยนี่ก็คือเอกลักษณ์เด่นนะครับของธาตุดินเหมือนกันเหมือนอย่างธาตุน้ำเมื่อกี้ที่ได้จั่วการ์ด1ใบนะครับก็ เป็นอีก1ชุดการ์ดนะครับสำหรับเจ้า Dinotector Showdown นะครับที่ เข้ามา support พลังไดโนเสาร์เพิ่มขึ้นสามารถเรียกไดโนเสาร์ที่หลากหลายมากขึ้นเมื่อก่อนที่เราเรียกเป็นร่าง Battle Mode นะครับเราสามารถเรียกร่างที่เป็น เขาเรียกว่า Dinotector ได้นะครับก็น่าสนใจมากๆเลย ทีนี้มันก็จะมีบางใบที่ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ อย่างเจ้า ตัวนี้นะครับเมื่อเรา Dino Slash นะครับไดโนเสาร์นะครับ จากตัวเนี้ยจากบนมือลงสู่สนามนั่นเองนะครับก็ สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับทิ้งการ์ด หมดมือได้เลยนะครับก็น่าสนใจอีกหนึ่งใบ แล้วก็จะมี ตัวละครนะครับให้ดูกัน5ใบนี้ เจ้าตัวละครเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างเจ้า ริวตะแล้วกันนะครับริวตะเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เข้ามา support เรื่องงับบูร่างนะครับ ร่าง Battle Mode หรือว่า Dinotector ก็คือสามารถทำให้ search การ์ดทั้งร่าง Battle Mode แล้วก็ Dinotector ทั้ง2ใบได้เลยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับกองการ์ดของเรานะครับก็คือ จะสามารถใส่งับบูได้อย่าลืมนะเวลาเราจะเล่น การ์ดที่เป็นไดโนเสาร์ตัวต่างๆสมมุติเราเจาะจงที่จะเล่นงาบูเราก็ต้องไม่ลืมตัวละครที่เป็นเจ้าริวตะด้วยนะฮะ หรือจะเป็นเจ้าตัวละครอย่างกูเนนโดนะครับก็คือคู่แข่งนะครับทิ้งการ์ดของตัวเอง1ใบแบบสุ่มนะครับแล้วก็ค้นหาไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าจาร์กอาร์เมอร์ไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับไดโนเสาร์จาร์กอาร์เมอร์อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวหน้ากล่องนะครับสำหรับ ชุดการ์ดชุดนี้ด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ยมันออกจะฟรุ้งฟริ้งแพรวๆนะครับ ก็เจ้า จาร์กอาร์เมอร์ตัวนี้นะครับก็ น่าสนใจมากๆเป็นเลเวล7ด้วยนะครับมี2เอฟเฟกต์แรกนะครับ เขาบอกว่าจากอาร์เมอร์เราสามารถ Dino Slash ไดโนเสาร์นี้นะครับด้วยวิธีการวางทับบนการ์ดที่มีชื่อว่าโจบาเลียเท่านั้นนะครับอย่าลืมโจบาเลียกับจากอาร์เมอร์ต้องใช้ร่วมกันนั่นเอง แล้วก็เอฟเฟกต์ที่2เมื่อ Dino Slash ไดโนเสาร์นี้นะครับจากบนมือนะครับเราจะได้จั่วการ์ด7ใบจำเอาไว้นะตัวหน้ากล่องสำหรับ เจ้าชุดเนี้ย ที่เป็นริวตะนะครับกล่องนี้จะมีตัวหน้ากล่อง2ตัวก็คืองาบูร่าง Dinotector นะครับแล้วก็เจ้าจางอาร์เมอร์ตัวนี้นะครับ พลังโจมตีตั้ง 2,400 นะครับแล้วก็ได้จั่วการ์ด7ใบด้วยนะครับใครที่เน้นแบบว่า boost การ์ดบนมือนะครับมาเสริมทัพก็ พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้ แล้วก็ สำหรับชุดนี้ก็มีประมาณนี้ละกัน เพราะว่าที่ผ่านมาทั้งหมดก็น่าจะครบหมดแล้วหลักๆนะครับ ส่วนการ์ดยิบย่อยที่แบบ support เฉพาะท่านะครับ ลองไปซื้อมาแกะดูกันในกล่องว่า เฮ้ย น่าจะ co กันน่าจะแบบ เล่นด้วยกันน่าจะ เขาเรียกว่า support ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่า อย่างการ์ด super skill เมื่อกี้ที่เป็นงาบุนะครับ ก็จะเข้ามาช่วยให้ Dinotector ของเราเนี่ยมีพลังเพิ่มมากขึ้นเอฟเฟกก็จะแบบเสริมกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนอะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูเจ้า กล่องที่ 2 นะครับสำหรับ Dinotector Showdown นะครับ ว่าจะน่าสนใจอะไรยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่ ICU Anime นะครับ วันนี้ ไปก่อนแล้วนะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่นะ